คลิปนี้เป็นดวงความรักชาวธาตุไฟนะคะ ปักหลังตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปจนถึง 30 เมษายนนะ คุณเจอคลิปนี้ในวันไหนก็นับไปอีก 15 วันประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นที่เป็นการเช็คพลังงานเนาะ เปิดพลังงานของคุณก่อนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นับแบบไทยจะดูแบบลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะ หรือลองฟังดูว่า พลังงานของคุณเนี่ย พลังงานไพ่เนี่ยมันตรงกับคุณไหม ตรงกับเรื่องราวของคุณไหมนะคะ ถ้าฟังแล้วมันเออใช่ก็ฟังต่อนะคะ แต่ฟังแล้วมันไม่ใช่แบบนี้ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ เปิดมาแล้ว4ใบนะ พลังงานของคุณ4ถ้วยนะคะ4เหรียญ อัศวินถือเหรียญ10ไม้เท้า เอ้ยไม่ใช่10 10เหรอ ใช่ใช่10ไม้เท้านี่ นะคะ แล้วทีนี้ พลังงานในฝั่งของเขานะคะ คู่ของคุณเนาะ เป็น The World นะคะ7ถ้วย6ไม้เท้า10ดาบ เด็กถือถ้วย เดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวขอเปิดทีเดียวไปเลยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ โอเค เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนนะคะธาตุไฟ4ถ้วย ไพ่เลข4มาถึง2ใบเนาะ ไพ่เลข4เนี่ย มันหมายถึงความมั่นคงก็ได้นะ การหยุดนิ่งการพักผ่อน หรืออะไรที่ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ มันเป็นอะไรที่เดิมๆอะ สถานการณ์เดิมๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ทีนี้ไพ่ของคุณอะ4ถ้วยขึ้นมาเนาะ4ถ้วยใบนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ ขอพูดถึงคนโสดก่อนแล้วกันนะคะ มันน่าจะมีคนโสดอยู่ในนี้ด้วย นะคะ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็ไม่เอาใครเลยนะคะ ค่อนข้างเก็บตัวนะ ติดอยู่กับความทรงจำความรักดีๆ หรือที่ผ่านมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความรัก ที่ดีมากอะไรเงี้ย มีความทรงจำเป็นคนชอบเก็บอะไรเงี้ยเนาะ เก็บนู่นนี่นั่นไม่ปล่อยวาง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเปิดใจรับใครสักเท่าไหร่ ใครเข้ามาก็ไม่ชอบอะไรเงี้ย คุณจะเอา ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาอะไพ่สี่ถ้วย อันเนี้ยนะคะ3ถ้วยอะที่อยู่ตรงหน้าคุณ คุณก็ไม่ได้เลือกที่จะหยิบมันมานะคะ แล้วอีกถ้วยหนึ่งที่แบบว่ามีคนเข้ามา มีคนเสนอ มีคนแนะนำ คุณก็ไม่เอาเห็นไหมไพ่ของการกอดอกมันคือการปกป้องรักษาการที่แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นแบบนั้นนะ ไม่ใช่คนที่ขาดแคลนความรักนะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันมีสิ่งดีๆ หรือว่า อดีตของคุณนะ ความรู้สึกที่คุณเคยมีก่อนหน้านี้คุณกอดเก็บมันเอาไว้ หรือไม่นะ ถ้าบางคนไม่ได้มีความรัก ไม่ได้เก็บอะไรกับใครไว้เลยเนี่ย ก็เป็นการแบบหวงแหนความรู้สึกกลัวว่าคนอื่นจะเข้ามาทำร้าย กลัวว่าถ้ามีความรักเป็นโรคกลัวความรักอะไรประมาณนี้เนาะ คือกลัวว่าถ้าฉันไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครเนี่ย เขาจะมาทำร้ายฉันหรือเปล่ากลัวเจ็บนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบ ขอยังไม่ มีปฏิสัมพันธ์กับใครอะไรเงี้ยขอเวลาก่อนนะคะไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมาก็เป็นไพ่ธาตุดินอะเนาะมันก็เป็นไพ่ที่ให้พลังงานที่แบบว่า ค่อนข้างเชื่องช้าใช้เวลา นะคะใช้เวลาในการคิดและตัดสินใจแล้วก็มีความหนักใจที่จะ ทั้งตอบรับและปฏิเสธนะอันเนี้ยแม่หมอคิดว่าใช้ได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนที่ไม่โสดนะคะ ขอใช้คำว่าไม่โสดนะก็คุณไปพิจารณาเองแล้วกันว่าคุณอยู่ในสถานะไหนเนาะ คือมันเป็นอารมณ์แบบว่า ไม่กล้าที่จะปฏิเสธใครเลยแล้วก็ไม่กล้าที่จะตอบรับใครคือถ้าจะไปตอบรับเขาก็กลัวว่า มันจะผิดหวังในอนาคตมันจะดีไหมคิดเยอะนะคะ แล้วถ้าไปปฏิเสธล่ะก็กลัวเขาจะเสียความรู้สึกเสียใจกลัวว่าถ้าในอนาคตอะ คนที่คุณปฏิเสธไปอะเขาอาจจะ ทำให้คุณเสียดายหรือกลัวรู้สึกเสียดายเขาก็ได้แต่ว่าคุณก็ไม่ได้เลือกที่จะแบบหยิบจับใครเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาเลยคือวางไว้อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะทีนี้ ในฝั่งของคู่รักคนรักหรือคนที่เอ่ยถึงหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในวงจรความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะสถานะใด <laughs> นะคะ The World นะคะ7ถ้วย6ไม้เท้า10ดาบ เด็กถือถ้วย The World เนี่ยแม่หมอมองว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะคืออาจจะมี เคยมี การพูดคุยกันก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วนกลับมาอีกครั้ง ก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะไปประสบความสำเร็จหรือไปทำอะไรที่แบบว่า เขาเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะก่อนแล้วแล้วก็กลับเข้ามาแล้วแบบกลับมาถามคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีไพ่6ไม้เท้าด้วยเนาะ มันมีไพ่6ไม้เท้าแล้วก็7ถ้วยใบนี้นะคะมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ากลับมาว่าคุณเป็นยังไงแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยไพ่7ถ้วยมันคือไพ่ของการแบบจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยคิดได้หรือยังได้คำตอบได้ทางออกหรือยังอะไรเงี้ยว่าเราจะ เอายังไงเราจะเป็นอะไรกันประมาณนั้นเนาะเพราะว่าอันนี้มา10ดาบแม่หมอคิดว่า คนคนนี้ อาจจะเคยหายไปแล้วก็กลับมาใหม่ นะคะ แล้วก็เขาก็มีความคาดหวังว่าจะได้คำตอบที่ดีกับจากคุณ ไพ่เด็กถือถ้วยคือเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณยังรู้สึกว่าคุณน่ารักนะคะน่าทนุถนอมมีอะไรให้เขาเซอร์ไพรส์ได้ตลอดนะคะอ่ะ <coughs> ทีนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะว่าต่อจากนี้นะจะเป็นยังไง <coughs> ไพ่ที่ได้นะคะ9เหรียญเนาะ The Lover ราชินีถ้วย <coughs> โอ้ยเสียง <coughs> ยาแก้ไอต้องเข้านะ5ถ้วยแล้วก็เด็กถือดาบเนาะ เป็นไพ่ที่เหมือนจะดีก็ยังไม่ดีแบบสุดนะคะธาตุไฟเอ๋ย คือ9เหรียญเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้มันจะได้รับกำลังใจ มากขึ้นคือเป็นกำลังใจให้กันและกันน่ะนะคะไม่ว่าคุณจะคุยกับใครก็ตามคุณจะรู้สึกว่า เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะมีแฟนที่จะเริ่มใหม่กันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนที่ support หรือคุณทั้งคู่อาจจะ support ความรู้สึกกันก็ได้นะหรืออาจจะเป็นแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะว่าดูเหมือนจะมี5ถ้วยเข้ามาเนี่ย อดีตที่มันพังมันเสียมัน อะไรไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้ถูกลบออกไปทั้งหมดนะคะแต่ว่า กำลังใจดีขึ้นเริ่มมอง คนที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น เริ่มมีความหวังมากขึ้นว่าความรักมันน่าจะ ไปได้สวยแต่ว่าตอนนี้ฮิวใจกันก่อนนะคะ ทั้งคนที่เข้ามาและตัวคุณเองอะ เป็นช่วงเวลาของการแบบเติมเต็มให้กันและกันแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเรื่องของ ความรักเก่าๆของเราก็ได้หรือของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขายังไม่ลืมหรือว่าอาจจะเป็นระหว่างคุณสองคนนี่แหละที่กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่แล้วก็ยังคิดถึงเรื่องที่ทะเลาะกันในอดีตอะไรอย่างเงี้ยยังกลัวว่ามันจะสร้างปัญหานะก็เลยแบบไม่ได้ไว้ใจ ก็อาจจะมีคำพูดจิกกัดเบาๆเล็กๆน้อยๆหรือคอยระแวงอยู่บ้างนะคะเพราะว่ามันมีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาเนาะ ระแวงว่าเขาจะทำอีกไหมเธอจะทำอีกไหมคือต่อให้เขาจะผิดพลาดมาแล้วนะคะ คิดว่ามันเป็นการปรับตัวที่แบบว่าทำให้มั่นใจมากขึ้นซึ่ง คนที่โดนทำร้ายเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอเค มันดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ปล่อยวางนะคะยังไม่ได้หันหน้าไปมองอนาคต ว่าต่อไปเราจะเอายังไงดีแต่เป็นการ ทบทวนอดีตอยู่นะเนี่ยไพ่5ถ้วยใบนี้ขึ้นมานะยังเป็นการทบทวนอดีตแล้วก็ยังเป็นอะไรที่แบบว่าพยายามหาคำตอบว่าทำไมถึงทำแบบนั้นอะไรเงี้ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นนะคะ ถ้าจะให้แนะนำในวันนี้ก็คิดว่ามันดีหรอนะคะใต้สำรับเป็น Six of Swords นะคะ การ move on ไปข้างหน้าอย่างช้าๆ บางที ทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันใช้เวลาในการรักษา นะคะ ถ้าคุณยังอยู่ที่เดิม มันก็ไม่ไปไหนอ่ะมันไม่ได้มีความสุขถ้าคุณอยู่ที่เดิมแล้วคุณมีความสุขคุณอยู่ แต่ว่าถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขอ่ะอยู่กับความทุกข์เขาเรียกว่าจมทุกข์เนาะถ้าจมทุกข์แล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะเราต้องพิจารณาแล้วว่าเอ้ยถ้าเขาเริ่มที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเนี่ยเราควรจะให้โอกาสเขาไหมให้โอกาสตัวเองไหมอะไรเงี้ยเนาะไปเจ็บเอาข้างหน้าดีกว่าไหมดีกว่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะก็ อันนี้แค่แนะนำนะคะ ก็ไปพิจารณากันเอาเองว่าจะเอายังไง ซึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นโดยรวมเนาะอาจจะเกิดขึ้น 50%หรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ครั้งนี้ของแม่หมอก็ น้อมรับคำทำนายหรือพิมพ์ ให้กำลังใจแม่หมอไว้ได้เลยนะคะ